สวัสดีครับนักเรียน โรงเรียนได้ทำการจัดสอบกลางภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภาคเรียนที่ สอง เป็นระบบออนไลน์ ครูขอแนะนำวิธีการใช้งานระบบดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะเข้าสู่ระบบ โดยที่นักเรียนพิมพ์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรงธรรม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีแบนเนอร์เขียนว่าระบบการจัดสอบออนไลน์ โรงเรียนวัดทรงธรรม นักเรียนคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ จะพบเมนูอยู่ สาม เมนูนะครับ โรงเรียนวัดทรงธรรม ประชาสัมพันธ์ติดต่อเรา ซึ่งถ้านักเรียนเห็นว่า สาม ปุ่มนี้นะครับ จะไม่ขึ้นปุ่มหนึ่งที่เรียกว่าปุ่มสำหรับนักเรียน ให้นักเรียนทำการล็อกอินระบบอีเมลก่อน ซึ่งนักเรียนสามารถกดปุ่มเพื่อเพิ่มแท็บ แล้วล็อกอินระบบอีเมลของตัวเอง อย่าลืมนะครับ การล็อกอินต้องเป็นการล็อกอินของอีเมลโรงเรียนเท่านั้น เมื่อล็อกอินอีเมลโรงเรียนเสร็จแล้ว เราทำการรีเฟรชหน้าอีกหนึ่งครั้ง เมนูสำหรับนักเรียนก็จะปรากฏขึ้น เมื่อเมนูสำหรับนักเรียนปรากฏขึ้น นักเรียนสามารถเลือกระดับชั้นได้ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก หากนักเรียนกดปุ่มคำว่าสำหรับนักเรียน จะเห็นปุ่มกดจำนวนหกปุ่ม เรียงตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ครูสาธิตสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโดยนักเรียนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นจะปรากฏตารางจัดสอบ ซึ่งจะมีวันสอบ ช่วงเวลาที่สอบ วิชาที่สอบ ห้องสอบ จำนวนข้อสอบ สำหรับรายวิชาที่ทำการสอบ จะเป็นการแทรกลิงก์ไว้ จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงิน มีเส้นอยู่ด้านล่าง นักเรียนต้องเข้าสอบให้ตรงตามเวลาที่กำหนด หากนักเรียนเข้าสอบไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด ข้อสอบจะถูกปิดทันทีสำหรับวิชาแรก วอแหวน สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง วิทยาศาสตร์สอง ครูจะทำการสาธิตให้นักเรียนดูนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วระบบจะให้นักเรียนยืนยัน การเปิดชุดข้อสอบสำหรับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เลขประจำตัวนักเรียน ให้นักเรียนใส่เลขประจำตัวนักเรียนลงไป โดยที่ไม่ต้องใส่ เอส ที ดี ลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มส่ง เมื่อนักเรียนกดปุ่มส่งเสร็จ จะมีข้อความปรากฏ ระบบได้บันทึกข้อมูลยืนยันการเปิดชุดข้อสอบเรียบร้อย กรุณาคลิก ยู อาร์ แอล เปิดชุดข้อสอบ ให้นักเรียนคลิกไปที่ ยู อาร์ แอล ที่กำหนดที่เห็นขึ้นนะครับ นักเรียนก็จะเข้าสู่ ล็อกอินเข้าสู่ระบบการสอบออนไลน์ ของรายวิชาวแหวน สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง วิทยาศาสตร์ สอง ก่อนจะเห็นชุดข้อสอบหรือข้อสอบ นักเรียนต้องใส่เลขประจำตัวอีกหนึ่งครั้ง กดปุ่มถัดไป ก็เริ่มทำชุดข้อสอบ อย่างที่ครูเคยเตือนไว้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการเข้าระบบ นักเรียนจะต้องล็อกอินด้วยระบบอีเมลของโรงเรียนเท่านั้น หากนักเรียนล็อกอินด้วยระบบอีเมลของตัวเอง ระบบจะไม่สามารถทำงานได้ แล้วที่สำคัญต้องเป็นอีเมลของนักเรียนเท่านั้น หากนักเรียนทำตามที่ครูแนะนำแล้ว ระบบก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ หากนักเรียนคนใดที่มีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้งานระบบ ไม่สามารถเข้าระบบได้ ระบบไม่ตอบสนอง หรือไม่มีสิทธิ์การเข้าถึง นักเรียนสามารถติดต่อกลับมาที่ ไลน์ Official ของทางกลุ่มบริหารวิชาการ ซึ่งปรากฏอยู่ทางด้านล่างอยู่แล้วนะครับ หรือนักเรียนสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม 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 สี่ ห้า ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ หนึ่ง สอง แปด อย่างไรก็ดีนะครับ นักเรียนสามารถติดต่อได้ในเวลาทำการเท่านั้น อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่มีการเข้าระบบต้องใช้อีเมลของโรงเรียนเท่านั้น